บอลอยู่ในส่วนของถ้วยใบใหญ่ครับ
เกมในคู่นี้นี่คนละถ้วยกับ2คู่ที่ผ่านมาครับเกมระหว่างสุกรพยองกับเพื่อนอัสสัมครับ เคยเจอกันมา2แมตช์นี่เป็นสุกรพยองครับแพ้ทั้ง2แมตช์ครับ เรียกว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ต้องมาแก้มือหรือว่าจะเป็นเกมที่พวกเขาจะโดนย้ำแค้นครับวันนี้ตัวเหมือนจะไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยทางด้านสุกรพยองครับ อย่างน้อยๆที่ดูในสนามนี่ไม่มีพี่บัวแน่นอนแล้ว1คนครับ แต่ว่าเพื่อนอัสสัมวันนี้แม่มากันครบถ้วนสมบูรณ์ขาดไปคนเดียวน่าจะเป็นทางด้านไตเติ้ลครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟนี่จับทางด้านบอลไปลงไปเล่นแทนครับโอ้โหเปิดฉากมามีลูกสูตรครับกระดกให้แอร์ยิงครับ
เจอกันมาแล้วแล้วแพ้มาแล้ว2แมตช์ครับน่าจะคุ้นเคยและรู้ทางมันอย่างดีแล้วตอนนี้ครับดิวยิงอันโอ้โหเจมส์จีครับ
เอา
โอ้โหโดนทักทายลูกนี้ต้องบอกว่าทักทายหนักจริงๆครับ
ใช่ครับแม่ ถ้าทักทายกันแรงขนาดนี้นี่ มันเตะอาจจะเลยดีกว่าครับ
เอาอีกครับดิวยิงลูกนี้โอ้โห2ก็ยังแตกครับ
โอ้โหดิวนี้เมื่อสักครู่นี่ก็เป็นคนยิงครับก่อนหน้านี้นี่ยิงอีกแล้วครับดิวนี่แบ็คเท้าหนักเลยครับทางขวาตัวไม่ใหญ่ครับแต่ว่าเท้าหนักเหลือเกินครับ
บอกว่าตามสูตรของฟุตบอลเลยครับ5นาทีแรกเนี่ยเพื่อนอัสสัมมาถึงได้ corner ถึง2ครั้งครับบอลยิงลูกนี้วืดครับ แล้วจะสวนกลับมาลูกนี้โอ้โห ไม่ทันครับบอลอยู่ที่แอร์ให้มาบิ๊กอยู่ครบจริงๆครับวันนี้4 3 4 ตัวรุกครับแอร์บิ๊กแล้วก็ซันครับ
ใช่ครับ ใช่ครับอยู่กันครบถ้วนสมบูรณ์โดยเฉพาะในเกมรุกนี่อยู่กันครบถ้วนครับซ้ายและขวานี่ เป็นทางด้านดิวกับวิทย์ครับวันนี้แบ็คจอมบุกทั้งคู่ครับ เดี๋ยวจ่ายไม่ดีตรงนี้สุกรพยองดักกลับมาได้ครับเอ็มกลับมาตั้งกันใหม่ครับเทพวันนี้ทางด้านสุกรพยองนี่ไม่มีเซนเตอร์ฮาล์ฟทางด้านเบสครับ ตรงกลางยังเป็นเก่งวันนี้เล่นคู่กับเอ็มครับ ข้างหน้าเป็นทางด้านพี่บอยเหมือนเดิมครับ
ต้องมาดูครับวันนี้กองกลางระหว่างเก่งกับแอร์ครับ วัดกันแล้วครับ
ใช่ครับทั้งคู่นี้เป็น playmaker ของทีมด้วยกันครับถือว่าเป็นห้องเครื่องของทั้งสุกรพยองแล้วก็ห้องเครื่องของเพื่อนอัสสัมเลยครับ
ทั้งคู่ต้องบอกว่าอยู่ในส่วนของผู้เล่นเนี่ยยอดเยี่ยมประจำปีอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ สำหรับแอร์นี่แม่ ชื่อเสียงแกโด่งดังอยู่แล้วในลีกเราครับ ส่วนทางด้านเก่งนี่ ฤดูกาลล่าสุดนี่ถือว่าเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งครับเป็นมิดฟิลด์ที่ต้องบอกว่าออกบอลได้ค่อนข้างดีครับไล่ติดจังหวะนี้ยังแก้ได้ครับ เอ็ม ไหลมาจังหวะนี้โอ้โหเก็บไม่ได้ครับพี่บอย
บอยวันนี้จะต้องเจอกับบอลเนี่ยแหละครับ วันนี้ใช้บอลเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเขาไม่มีเติ้ลครับ
ใช่ครับ เพื่อนอัดสามนี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องบอกว่ายิงเยอะแล้วเสียประตูค่อนข้างจะน้อยครับ เรียกว่าเก่งทั้งรุกและรับเลยครับแม่
หนึ่งในนั้นต้องยกเครดิตให้ผู้รักษาประตูด้วยครับ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเป็นจอมเด่นจริงทางด้านอ้นครับ หลิว จะไปโดนทางด้านเทพสกัดไว้ครับสวยครับลูกนี้ ทะลุมาข้างหน้าโอ้โหถ้าจังหวะเข้าบอลกันต้องระวังระวังกันนิดนึงครับ
โอ้จังหวะผู้รักษาประตูถึงก่อนครับอ้นครับอ่านจังหวะเกมได้ดีครับออกมาเตะแล้วตัวสะกิดเข้ามาในผู้รักษาประตู ได้เป็นลูกฟาวแล้วเล่นเร็วมาบิ๊ก ไปเองครับบิ๊กไหลทะลุช่องมาดิวล็อกเข้าซ้ายยังไม่ยิงแล้วตัวสะกิดลูกนี้โอ้โหผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรด้วยครับ แล้วจะโต้ขึ้นมาจับบอลไม่ดีโอ้เดี๋ยวหยุดเกมดูเพื่อนก่อนครับ เหมือนจะไปสะกิดที่ ไปย่ำกันนิดนึงหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้น่าจะตั้งใจแต่ว่านี่ครับ จังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ บิ๊ก มาที่บิ๊กวันนี้บิ๊กนี่ยืนรับบทเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเลยครับให้กับเพื่อนสามครับ บิ๊กดูครับนี่จอมลากเรือครับโอ้หลบมาหนึ่งจ่ายไม่ผ่านเก่งครับลากกลับมาสวยครับสุกรพยองเอ็ม เอ้าแล้วคืนลูกนี้ไม่ดีครับแม่ผู้รักษาประตูต้องออกมาครับโอ้แก้ไขได้สวยแจมตาเอามาเทพมองข้างหน้าพี่บอยอยู่ไหนครับแม่ให้มาสวยครับแล้วบอลถึงก่อนไม่ออกด้วยครับดูครับตรงนี้ โอ้แล้วผู้ตัดสินให้ฟาวไปแล้วครับ
โอ้โห แม่ ต้องบอกล้มลุกคลุกคลานเลยครับเจอด้านซันครับ พูดเนี่ยโอ้โหเป็นทางด้านซันเนี่ยได้เปรียบอยู่แล้วครับ
ใช่ครับดูจาก body นี่
ฟรีคิกครับลูกนี้ ยังติดกำแพงครับบอลนี่เบาจริงแล้วเลียดด้วยครับ จริงแล้วลูกนี้ ลานโอ้โห เทพนี่เข้าไม่ถึงจริงๆครับ กองกลางนี่ตัวใหญ่จริงนะด้านซันครับ ออกมาทางด้านขวาดิวแต่ ไม่ผ่านอีกแล้ววันนี้ต้องเจอด้วยกันทั้งคู่เนี่ยครับตลอดทั้งเกมอยู่แล้วครับ น่าจะมีบทเรียนมาแล้วจากรอบแบ่งกลุ่มครับทางด้าน สุกรพยองครับ
อยู่กลุ่มเดียวกันเลยครับสุกรพยองกับเพื่อนสาวเอาแล้วติวจับได้จังหวะนี้ยิงอุ้ยไม่ตรงกรอบครับแม่ โอ้ดิววันนี้นี่เข้าขวานี่ลองตลอดครับโอ้เรียกว่าทางขวานี่มีลูกทีเด็ดจากลูกยิงไกลครับดิวครับ ตั้งเตะเล่นสั้นโอ้โหแล้วกล้าเล่นเหลือเกินครับนัดไปสวยแล้วให้ที่ว่างลูกนี้ไม่ดีครับ
โอ้โหอีกตำแหน่งหนึ่งที่ผิดแปลกไปแล้วนะทางด้านนัดเนี่ยแหละครับ วันนี้ลงไปประจำการทางด้านทัพขวาครับ ปกติจะเล่นเป็นตัวรุกครับ
ก็ตัวผู้เล่นเนี่ยน่าจะมีจำกัดจริงๆอ่ะด้านข้างสนามเนี่ยมีอ้ำอีกคนครับเล่นแบ็คขวาครับ แต่ว่าวันนี้เลือกที่จะใช้บริการของนัทลงมาเล่นเป็น แบ็คด้านขวาก่อนครับ แล้วก็เช่นเดียวกับเซนเตอร์ฮาล์ฟก็วันนี้ต้องถอยทางด้านของเอกลงไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนเบสครับ
ใครโดนไปเหลืองวะ ใครโดนวะ แจกใครวะ ออฟ พูดเมื่อกี้แจกใบเหลืองให้ใครอ่ะ อะไรนะพี่ พูดเมื่อกี้นัทมันแจกใบเหลืองให้ใครอ่ะจำได้ปะ ใบหนึ่งอ่ะใบหนึ่งใครวะ ปาหมีโดน โอ้โหยิงลูกนี้ยังติดเซฟได้ครับเป็นทางด้านอ้นครับ
เดียวนี่ไม่ได้เจ๊เหยียบไว้อ่ะโอ้โห
ปาหมีโดนไม่ใช่เขาโดนใช่ปะ เสื้อสีเขียวอ่ะเขียวโดน อ๋อเนี่ยทับลายกันครับพยายามบอกเพื่อให้ขยับออกไปครับบอลอยู่ที่เก่งครับ ดีสั้นๆเอ็ม เทพออกไปทางด้านซ้ายแล้วยิงครับลูกนี้ก็ยังติดบอลทางด้านบอลครับ เตะมุมแล้วเขี่ยเล่นสั้นๆกลับมาที่เก่งอีกทีครับเก่งโอ้โห นี่ครับ เอาได้เป็นลูกฟรีคิกแทนนะทางด้านสุกรผยองครับ เท้าซ้ายครับเปิดเข้าไปก็ติดครับได้ทีครับเทพ ซ้ายยิงติดบล็อกอีกครับ ได้ยิง2 ครั้งติดๆเลยครับ เกมค่อนข้างจะคู่คี่และสูสีครับตอนนี้สกอร์แรกเนี่ยยังไม่มีเลยครับ เอานัดแย่งจากบิ๊กมาได้ครับ แล้วซันตัดโอ้โหลูกนี้เกือบผ่านครับ แล้วดูครับสวนมาบิ๊กบอลแม่ ไม่เข้ามาด้านหน้าเนี่ยครับ นัดเติมแล้วทางด้านขวา ข้ามมาซ้ายนั่นไงครับง้างกันเองเลยครับ
ชูมเลนสั้นครับวันนี้แอร์ยืนค่อนข้างจะต่ำครับของเพื่อนอัสสัมครับ ให้วาดิว จะให้บิ๊กไม่ถึงแล้วเก่งดักได้ครับสุภประยองเอาแล้วไหลทะลุช่องสวยมากครับตอนนี้เทพหลุดเข้ามาทางซ้ายยิงโอ้ น่าเสียดายครับจังหวะนี้ครับ โอ้นี่ดูครับ killer pass ของเก่งนี่หลุด3คนครับเมื่อสักครู่ครับ
โอ้จ่ายบอลนี่ต้องบอกว่าเหนือชั้นจริงๆครับ
อย่างที่บอกครับว่านี่ครับ playmaker ทั้งสองทีมเนี่ยเก่งกับทางด้านแอร์นี่โอ้โหเรียกว่ามันสมองของทีมครับ
ลูกแบบนี้เนี่ยจะสมบูรณ์ได้ก็ต้องอยู่ที่คนวิ่งด้วยครับการทำทางครับต้องบอกความเข้าใจในเกมด้วยกันทั้งคู่ครับ ผู้ตัดสินให้ครับให้มาด้านสุกรพยองครับ มาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายจริงๆนะด้านเพื่อนอัสสัมครับ การกลับมาเจออีกครั้งนั่นกับสุกรพยองเนี่ยอย่างเงี้ยครับ
มีบทเรียนมา2เกมอย่างที่บอกครับแพ้ทั้ง2เกมครับเจอกับเพื่อนสามและสาวสุกรพยอง แต่เกมนี้เริ่มต้นเกมมาต้องบอกว่าสู้ได้ดีครับช่วงต้นเกมครับ เอาละเคาะสั้นๆมาเทพโอ้เทพน่าเสียดายต้องเอาหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงเมื่อสักครู่ครับ ไอ้สั้นมาเทพขวางสนามออกไปทางขวาพี่บอยไม่ถึงครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับ ใครจะออกครับโอ้ถอดพี่บอยออกเหมือนจะดันเอานัดขึ้นไปเล่นเป็นศูนย์หน้าหรือเปล่าถ้าแบบนี้ครับ หรือว่าจะเอาอ้ำไปเล่นศูนย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าสุกรมาหยอง ตามตำแหน่งกันจริงๆอ้ำนี่เล่นเป็นแบ็คขวาครับ โอ้โหแล้วนี่มีการประยุกต์ลงมาใช้ตำแหน่งตัวผู้เล่นบางทีอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งของเจ้าตัวแต่ว่าเมื่อลูกเกมแบบนี้บังคับครับ ให้ต้องแก้เกมครับสำหรับสุกรพยองครับ เพราะว่าวันนี้พวกเขาตัวผู้เล่นไม่สมบูรณ์ครับ ดิวโอ้โหนี่วางเท้าแต่ละทีได้ลุ้นครับดิว แต่ก็ยังยิงไม่เข้าเป้าครับเช่นเดียวกับอาร์วันนี้ยังไม่มีโอกาสได้ลองส่องไกลครับ
ไอโอไม่เล่นศูนย์ไม่เล่นกับบอล แองงัดมาบิ๊กจับลงยิงเจมส์จียังเซฟได้ครับลูกนี้ โอ้โหวันนี้งานหนักจริงๆครับเจมส์ บิ๊กโอ้โห สองเท้านี่ของแกนี่ คุกคิกคุกคิกที่ไปได้ตลอดครับ
ใช่ครับบิ๊กนี่ขาตะขอเลยครับเรียกว่าเกี่ยวติดตลอดครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวตอนนี้จะเอาพี่หนึ่งลงมาแทนทางด้านดิวครับทางด้าน ขวาครับสำหรับเพชรสาม โอ้โหเก่งพลิกไปสวยมากตอนนี้แล้วดูครับรอเพื่อนเติมอยู่ฝากมาพลิกได้ยังถึงครับเทพคืนกลับมาเอ็มวันนี้เอ็มเล่นประสานงานกับเก่งตรงกลางได้ดีครับต้องชมเลยครับ ถือว่าเริ่มเกมมาเนี่ยยังไม่มีข้อผิดพลาดครับให้พี่หนึ่งลูกนี้ยังอยากได้สวยเบอร์สามจะสวนกับแอร์ บางอยู่แล้วขวางสนามออกมาทางซ้ายครับ บอล วิท กลับมาตั้งกันใหม่ครับแอร์อีกครั้งหนึ่งดูว่ามองเพื่อนข้างหน้าครับแอร์ ไหลมาบิ๊กจังหวะนี้แหมจับบอลยางไปหน่อยครับ เตะทิ้งออกมานี่บอลไม่ออกด้วยครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอล ที่หนึ่ง ให้สวยครับทางซ้ายครับ ซัน ยาตรงกลางมาลูกนี้บิ๊กแต่ต่อให้เพื่อนไม่ผ่านครับโอ้แต่ซันจากสวยแล้วจังหวะนี้เข้าขวายิงแล้วก็โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหนี่ถ้าเข้ามานี่ต้องบอกเป็นประตูที่สวยงามครับตัดบอลได้แล้วทะลุขึ้นมาครับ โอ้โหใกล้เคียงมากครับเมื่อสักครู่ครับ แต่ยังหาจังหวะจบเน่งๆไม่ได้ครับเพื่อนอัสสัมดูพยายามจะเจาะเข้าไปในพื้นที่อันตรายของสุกรผยองครับ เก่งเคาะสั้นๆมาเก่ง ไหลสวยครับเทพจับจะให้เข้าซ้ายลูกนี้บอลมันจับแรกไม่ค่อยดีครับ อ้ำคืนกลับมาเอ็ม เก่งพลิกเข้าซ้าย เอ็มยิงแล้วปัดทิ้งโอ้โหนี่ครับ เหมือนจะไปแย่งกันเองสองคนครับเทพกับเอ็มครับแต่ว่ายังทำได้ดีครับจังหวะนี้
อ๋อมีช่องเหมือนกันครับระหว่างคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับ นะแต่หลบสวยครับลูกนี้ก็ควบไปโดนบอลนี่โอ้โหอ่านไว้แล้วเซนเตอร์นี่ฉีกมาแล้วเตะทิ้งเลยครับ
สำหรับนัดนี่ต้องบอกว่าความแข็งแรงนี่ไม่เป็นรองอยู่แล้ว เป็นบอลทุ่มทางขวาสุกรผยองจะทุ่มไกลหรือเปล่านัดทุ่มไกลเข้ามาลูกนี้จะให้เทพครับ
อามเก็บหลุดได้ครับ
อ้าว
หามาที่เทพ เท้าซ้ายแต่โอ้โหลูกนี้แล้วไปได้ดีครับกลายเป็น เข้าทางอ้ำไม่ผ่านด้านบอลครับ โอ้โหเข้าบอลแม่นยำจริงครับบอล นี่ครับบอกเพื่อนให้วิ่งครับ โอ้โหวิ่งไปก็ไม่ผ่านครับแล้วยิงลูกนี้หน้าประตูสกัดทิ้งได้ครับโอ้โห จวนเจียนจนไปเหมือนกันนะเพื่อนสามครับ
เพราะมาโอ้โหเอ็มเก่งดูครับแม่วันนี้ออกบอลดีเหลือเกินครับเก่งครับ ให้ทางขวามานัด ขวางสนามออกมาเผื่อเยอะไปหน่อยหรือเปล่าครับนี่จังหวะที่เสียบอลครับ พลิกไม่ผ่านทางด้าน สุกรผยองเนี่ยเข้าบอลติดครับจังหวะนี้ครับ
โอ้สมาธินี่ไม่หลุดครับ เปิดกลับมาแอร์ตามไปวิทย์มงตั้งโอ้โหเรียบร้อยจนได้ครับ
โอ้โหนี่ก็ต้องบอกว่าเท้าช่างทองจริงๆครับแอร์ เนี่ยการเปิดบอลของแกนี่ต้องบอกว่าโอ้เข้าศีรษะครับวิทย์ไม่ต้องทำอะไรมากครับง้างแล้วโป่งเข้าไปลูกนี้โอ้โหเหมือนง้างยิงหนังสติ๊กครับโอ้โหโป่งเข้าไปไม่เหลือเจมส์นี่ต้องบอกว่าปัดได้ด้วยครับแต่ว่ามันปัดไม่ออกครับความแรงครับ
โอ้แม่แค่ดีดแบบสะบัดสะบัดแค่นี้ครับทำให้เพื่อนโหม่งได้ครับเป็นประตูขึ้นนำมานั่นเพื่อนอาสาครับ1-0แล้วครับ
โอ้กว่าสกอร์แรกจะมา 15 นาทีเศษๆครับเอ็มแต่งเข้าขวาแล้วยิงอุ้ยจังหวะนี้มาชันแลบด้วยครับ
โอ้โหลูกนี้ชาแลบนะครับแต่ผู้รักษาประตูนี่ไม่หลงเลยครับ บอลอยู่ที่บิ๊กตัดเข้ากลางดูว่า 2-3 คนจะพลาดยังไงครับไม่ต้องโดนตัดเลยครับ โอ้โห ลุกไม่ขึ้นเลยครับ จังหวะตัดไปเองโดนผู้เล่นสุกรมาหยอกก็ตัดเหมือนกันครับลูกนี้ ล้มลุกคลุกคลานเลยนะนั่นบิ๊กครับ
โอ้แล้วเล่นเกมผ่านมา10ต้องบอกว่าเกือบจะ17 นาทีครับเพิ่งจะได้ฟรีคิกครับแอร์ปั่นโค้งแล้วลูกดีมาชกทิ้งได้ครับผู้ต่อตู โดนบังด้วยสุกรพยองครับเมื่อสักครู่เจมส์ครับยังปัดทิ้งออกไปได้ครับ เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับของเพื่อนอัดสามครับ ในกรอบมี 2-3 คนครับยกไปเสาสองอีกแล้วครับแม่นี่ครับ วันนี้การผ่านบอลไปเสาสองครับแล้วก็ตกเข้ามาหรือว่าโหม่งทำประตูทำได้ดีครับสำหรับเพื่อนอัดสามครับ
ถึงเวลาแรกเนี่ยเหลืออีก3 นาทีครับเศษๆครับ ก็ต้องย้ำอีกครั้งครับอย่าลืมว่าการแข่งขันเนี่ยมีทั้งหมด2แมตช์เอาครับเทมาทางด้านซ้ายยิงลูกนี้ก็ต้องบอกว่าเบาจริงๆครับอย่างนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงเนี่ยต้องบอกว่าอ้นเนี่ย ลูกแบบนี้ง่ายครับ ดูครับแอร์ โอ้โห ตัวแกใหญ่จริงๆครับจะเข้าแย่งบอลตอนนี้ลำบากแล้วครับทางด้านสุกรพยองครับ
เรียกว่าผู้เล่นตัวใหญ่ๆบางคนเนี่ย ความคล่องเนี่ยอาจจะยังไม่เท่าแอร์เนี่ยครับตัวใหญ่ไม่พอหนาก็หนาแล้วดูครับทักษะบอลนี่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ผลงานนี่พิสูจน์มาให้เห็นกันบ่อยๆครับ
โอ้โหยิงลูกนี้เอ๋ก็ก้มตัวลงไปโหม่งครับ ที่กำลังแฟนบอลถามแล้วว่าคู่นี้ ถ้าอยู่คนละฝั่งก็ต่อยกันไกล ดิวตั้งยิงโอ้โหลอยข้ามไปเลยครับ
เปิดลึกมาก็รับสบายครับอ้นครับนี่ครับไม่รีบเลยครับจับบอลลงมาแล้วก็รอให้เข้ามากดดันแล้วค่อยเล่นครับ พายออกมาทางซ้ายครับ ซัน เบิ้ลจังหวะเดียวพี่หนึ่งครับขึ้นมาต่อที่บิ๊กแต่ให้ไม่ตรงครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูของสุกรพยองขึ้นมาครับก็ต้องบอกว่า1ประตูก็ยังไม่เสียหายครับสุกรพยองครับ ถ้าตราบใดพวกเขายังไม่เสียประตูที่2สกอร์เดียวที่ตามหลังเนี่ยขอแค่ลูกเดียวก็จะกลับสู่เกมครับเป็นไปได้อย่าพลาดไปเสียประตูที่2ครับสุกรพยองเคยมีบทเรียนครับ เรียกว่าโดนนำ 1-0 แล้วไปเปิดเกมแรกแล้วเสียประตูที่2มานี่ลูกเกมนี่เป๋ไปเลยครับ เก่งเอ็มทางขวาว่างครับนัด มองข้างหน้าไม่มีใครขึ้นเลยครับดูครับนัด ให้ออกมาเก่งลงมาล้วงบอลต่ำครับเปิดทิ้งมาไม่ผ่านบอลครับจังหวะนี้ เก่งเทพ ขวาออกมาทางขวาสวยครับนัด มองข้างในยังให้ไม่ได้ เอ็ม 1-2 นัดโอ้โหดูครับเพื่อสามที่ลงไปขึงพืชกันต้องบอกว่าในแดนตัวเองครับ โอ้ยตั้งโซนแนวรับนี่แข็งแกร่งครับดูครับหาช่องไม่เจอครับตอนนี้ ซัน ดิวยกข้างมาสวยครับบิ๊กครับดูว่าตอนนี้บิ๊กคนเดียวไม่ได้แล้วก็โอ้โห จังหวะนี้เสียหลักครับ
บังจนเจ้าตัวนี่ก็เสียหลักเองครับ เราจะเล่นเร็วลูกนี้ไม่รู้กันนะครับโอ้โห เสียง่ายๆไปเลยครับ เอาเกมเนี่ยตอนนี้เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ เวลาในสนามตอนนี้หมดแล้วครับ เดี๋ยวแทงขึ้นมาลูกนี้โอ้โหบิ๊กก็วิ่งตีตัวเปล่าครับ
ก็เลยว่าตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ พลิกมาได้ครับเทพเอ้าแล้วจะได้บุกอีกชุดหรือเปล่าตัดมาได้เพื่อสามให้ทางซ้ายมาแอร์ ดูครับแอร์ไถไปแล้วเปิดยัดเข้ามาแล้วจะสวนกลับครับสุวรรณยองให้ไม่ผ่านอีกแล้วครับดูว่าจังหวะนี้ที่หนึ่งซัน ดีดเอ้าแล้ว3-1ครับจังหวะนี้เก่งพามาเองไหลมาเทพ โอ้ ไม่ได้ครับสุกรมยองนี่จังหวะแบบนี้นี่ต้องบอกว่ามันเป็นข้อแตกต่างครับ โอ้โหถ้าเป็นเมื่อสามารถจังหวะแบบนี้น่าจะได้ครับแต่ว่าดูสุกรมยอง3-1แล้วไม่ได้ประตูครับ โอ้โหจังหวะนี้ไหลต้องบอกว่าหลอกกองหลังก็สวยแล้วแต่ว่าผู้รักษาประตูออกมาเร็วแล้วสะกิดนิดนึงครับ โอ้โหเสียจังหวะไปเลยแล้วสุกรผยองน่าเสียดายครับแล้วก็เป็น action สุดท้ายครับโอ้ถ้ามาสักครู่ได้ประตูตี